ว้าว น่ากินมาก นี่เราอยู่ที่ร้านอะไรเอ่ยเนี่ยทำไมมันน่ากินอย่างนี้คะพี่บอส
ตอนนี้เราอยากอยู่ร้าน ChongDee TesHoues
สาขา
สาขา เดอะวันแบงคอก
วันแบงคอกใช่ วันนี้เราสั่งอะไรบ้างคะ นี่อันนี้ก่อนเลยหอมมากเลยเนี่ย
มันคืออะไรนะเมื่อกี้
ขนมปังนิ่ม
ขนมปังนิ่มสังขยา
กับสังขยา
เออ
นะคะ แล้วก็อันนี้ของครูเมย์นะ น้ำเต้าหู้นั่นแหละ นั่นคือน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ อันนั้นของพี่บอส พี่บอสลองหยิบสิ ว้าวมากนี่
เนี่ยชาไทยสเลอร์ปี้
ชาไทย Slurpee ใช่
ชงดี
แบรนด์ไทยเนาะ เราควรสนับสนุนใช่ไหม
อ่า
นะคะ
<coughs>
เราสั่ง1แก้วเนี่ย เขาจะมีอันนี้ให้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ปาท่องโก๋ จ้า นี่ปาท่องโก๋ให้ด้วย นี่
มีปลาท่องโกะไว้ด้วย
นี่ มีปาท่องโก๋ให้ด้วยจ้า
เนี่ยเขาก็เห็นของสองคนนั้นอะ ของสองคนนั้นก็ซื้อเป็นน้ำอัญชันน้ำอะไรธรรมดาแต่ข้างบนมีวางไว้แล้วก็มีปลาท่องโกะให้ด้วย
ปาท่องโก๋ให้ด้วยแต่ของเราใส่ถุงมาให้นะพี่บอสต้องใช้หลอดใหญ่ค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศร้านนะคะ นี่เขาจะเสิร์ฟแบบนี้นะ เสิร์ฟข้างบนมาให้อย่างนี้นะ นี่นะคะ ก็อยู่ชั้น1เนาะ ร้านอยู่ชั้น 1นะคะ
อืม
ฝั่งพาเหรดนะ นี่เดี๋ยวคุณเมย์พาไปเดินดูนะ ตอนนี้ให้ดูไอ้นี่ก่อน ดูรสชาติก่อน เดี๋ยวรสชาติก่อน ที่แถวบ้านเราก็มี แต่ว่ามันเป็นร้านเล็กๆ เรามาวันแบงคอกเราก็เลยจัดสักหน่อย
อืม
เป็นยังไง
ชานม
ชื่นใจไหม
ชานมไทยไทย
ชานมไทยๆ <laughs> แสดงว่าชาชัดมาก
อืม
เย็นชื่นใจไหม กินกับปลาโกดิ
ตาตื่นเลยครับไฟอินเยอะ
ตาตื่น <laughs> อยากลองอันนี้ไหมคะ
อันนี้กินอะไรกินแบบนี้เหรอ
ใช่ พี่บอสต้องแกะอันนี้ก่อนค่ะ นี่แกะอันนี้ก่อน
ทำไมต้องแกะนี้ด้วยเหรอ
เอาช้อนไง ไม่เอาเหรอ เอาจะใช้มือใช่ไหม มือดีกว่ามั้ง หรือไง อันนี้ คุณเมย์เปิดให้แล้ว เอามือเลย มือเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย เอามือเลย ไป
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
ไม่เป็นไรหรอก
ถ่ายก่อนอ่ะถ่ายแล้วยังไม่ได้กิน
<laughs> วาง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 เอาวาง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 ยังวางยังวางยัง
อ่ะถ่ายมาเลย
โอเค เอากินได้ กินเลย กินเลย จิ้มเลย จิ้มเยอะๆเลย เยอะๆเยอะๆเชื่อคุณเมย์ กัดนิดเดียวก่อน ชิมซอสมันก่อน
อืม
กินไม่พูดไม่จาแสดงว่าอร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อย กินเงียบแสดงว่าอร่อย เนี่ยจิ้มอีกดิ จิ้มอีก มันก็เป็นขนมไทยๆนี่แหละเนอะแต่เขาทำให้มันเป็นพรีเมียมเนอะ
เข้ากันมากเลย
ให้มันเป็นแบบวัตถุดิบดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเอาอ่ะดูดน้ำดูดน้ำดูดน้ำ อือหือเต็มปากเต็มคำ <laughs> โอเค สาขาวันแบงคอกนะคะเพื่อนๆก็สามารถนั่งดูชมวิวอย่างนี้ได้นะคะอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูร้านสักหน่อยไหม อ่ะเดี๋ยวขอรีวิวอันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นก็คือน้ำเต้าหู้นั่นแหละมันคือ soy milk นะนมถั่วเหลืองอะน้ำเต้าหู้แล้วเขาก็มีใส่เครื่องมาให้ด้วยนะ
น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องใช่ไหมไหนขอซูมดูใกล้ๆหน่อยดิ
น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องก็จะมีรากบัวนะคะ
มีรากบัว
มีอันนี้อะไรเนี่ยพัมกินผักทองอันนี้
ฟักทอง
จำชื่อไม่ได้ละที่กินแล้วสมองดีอ่ะ
แปะก๊วย
นั่นแหละแปะก๊วย <laughs> แล้วก็ถั่วแดงนะคะมีช้อนมาให้นะให้เราตักได้นะ
ถั่วแดง
นี่เดี๋ยวชิมน้ำก่อนค่ะ
โอเค
หอมหอมใบเตย
เป็นไง
หอมชื่นใจแต่ว่าไม่หวานมากค่ะ
ไม่หวานมากใช่ไหม
หวานแบบนิดๆแบบนิดๆอะถ้าใครติดหวานแบบคุณเมย์ต้องขอน้ำเชื่อมแต่กินไปเรื่อยมันจะนวดหวานไปเรื่อย เริ่มหวานละข้างล่างมีเฉาก๊วยด้วยค่ะ
อร่อยแล้วใช่ไหม เอาข้างล่างไม่เฉาก๊วยด้วย
ข้างล่างมีเฉาก๊วยด้วยเดี๋ยวลองกินฟักทอง โอ้ฟักทองชิ้นใหญ่มาก
อืม ฟักทองแหละชิ้นอร่อยเลย
หวานหอมนี่แหละเข้าใจแล้วทำไมมันไม่หวานมากเครื่องมันหวานอะ
เออชิ้นอร่อยเลย เออ กินกับเครื่อง ชื่นใจไหม
อร่อยขึ้นใจเลยอ่ะ หอม
หอมเลยใช่ไหม
หอมหอมถั่ว หวานชื่นใจมาก
อืม
เดี๋ยวขอกินกับปังโก
นี่ซื้อเขามีปาตังโกให้นะ
ขายไว้อ่ะ
หาอยู่
นะ มันหลุดไม่ขึ้นมันติดข้างล่าง
เออ
เข้ากันดีมากนี่ไงที่ดูดไม่ขึ้นเพราะว่าข้างล่างมีอันนี้
ถั่วอ๋อวุ้นเฉาก๊วย
เฉาก๊วย เฉาก๊วย
มันต้องใช้หลอดใหญ่แล้วอย่างนั้นอะ
ใช่มันต้องไม่เปลี่ยนหลอด
เนี่ยเอาหลอดฉันก็ได้
เรื่องใหม่ นี่เดี๋ยวคุณจะกินอย่างนี้ ปลาโก
ปลาโกสังขยานั่นแหละของดีเลย อร่อยเลยใช่ไหม
ดีมากมาลองเลยหน่อย ลองแล้วลองเลย หอมเนย เนยนะไม่ใช่มาการีนเนยเลยอ่ะ
ข้างนอกก็จะกรอบๆแข็งๆนิดนึงข้างในก็จะนุ่มๆหน่อยเวลาโดนขนมปังเข้าไป
อืมอร่อย อืม ปลาโกะเลยว่ะ
อืม
ถ้าคนชอบเนยให้กินนี้
อ่า
กรอบนอกนุ่มในด้วย
กรอบนอกนุ่มในไง
เราเป็นคนมารยาทดี ใช้มือกิน ข้าวแล้วก็เผ็ดด้วย ผ่านค่ะ
ผ่านใช่ไหม อ่าโอเค
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะ นี่เขามีโชว์ display ทำอันนี้ด้วยนะ ทำชานะ แล้วก็ทำขนมปังนะคะ เป็นโชว์ display นะคะ แล้วก็มีนี่เขาให้ดูด้วย นี่ชา นี่มีชาไทย ชาอัญชันนะ ชาซีลอนนะ เพื่อนๆลองได้ดมได้นะ กดฟึดฟึดตรงนี้นะ ดมได้ว่าเราชอบกลิ่นชาไหนนะคะ นะคะ อันนี้เป็น Slurpee นะ นี่เป็น Slurpee หน้าตาแบบนี้นะคะ มีเต้าหู้ Slurpee น้ำเต้าหู้ Slurpee แล้วก็มีชาไทย Slurpee อันที่พี่บอสกินเมื่อกี้เป็นชาไทย Slurpee นะคะ อันนี้ก็เป็นที่นั่งนะ น่ารักเนอะ แล้วก็มีน้องปาโก <laughs> น้องปาโกน่ารักมาก นะ สามารถซื้อได้ อุ้ยมันหนานะ มันหนานะเนี่ย หนาหนาแน่นๆเลยอ่ะ นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะนิ่มๆมีแบบราดนมด้วย <laughs> น่ารักจัง ก็ถ้าด้านหน้าเป็นที่สั่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นชาแล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมันมีหน้าต่างนะคะ อ่ะ มาดูด้านหน้ากัน นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลย display ดีมากนะคะ ชาชักของไทยไง ชาใต้อ่ะนะคะ อยู่ชั้น1นะคะ มาพาเรดนะ ฝั่งพาเรดนะคะ เดินเข้ามาเลยชั้น1นะคะ นี่พี่บอสกำลังกินอยู่เราแอบดูกัน เป็นไงล่ะ ปาท่องโก๋ละสิ ติดใจปาท่องโก๋นั่นไง <laughs> กินแล้วก็มองปาท่องโก๋ไปด้วย <laughs> นะคะแล้วก็มีเมนูใหม่นะ จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นSlurpee น้ำมะพร้าวนะคะ มูสชาไทยพุดดิ้งนะคะ มันเป็นน้ำมะพร้าวแล้วข้างบนเป็นมูสชาไทย แล้วก็ใส่พุดดิ้ง พุดดิ้งน่าจะเป็น พุดดิ้งน้ำมะพร้าว พุดดิ้งมะพร้าวนั่นแหละนะคะ นะ แล้วก็เนี่ยเขาทำดีนะ display อะไรเขาทำดีมากเลย นี่เหมือนตู้เก็บชาสมัยก่อนนะเดานะของคนจีนนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็นี่สาขาวันแบงคอกเขามีหลายสาขานะคะ ก็ป้ายก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นะคะ ChongDee TesHoues นะคะ ก็ทำเป็นแบบชาแบบพรีเมียมอ่ะนะ ด้านหน้าก็ มี display เป็นแบบ mock up นะไม่ได้จริงนะคะ หรือถ้าเราอยากจะไม่อยากมาเราซื้อกลับบ้านได้นุ้ยมีนมชมพูด้วยนะเนี่ยซื้อกลับบ้านได้มีหลายอย่างเลยนะ เนี่ยชาชงร่วมนะคะ ชาชงร่วมก็คือที่พี่พอกินแหละคือชาใต้นะคะ กับชาไทยรวมกันเลยนะ แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยมีอะไรด้วยหลายอย่างมากนะคะ ราคาก็ประมาณนี้นะคะ3 ขวดจะได้ลด40 บาทนะคะโอเค พี่บอส ที่พี่บอสกินเมื่อกี้มันคือชาชงร่วมเว้ย มันคือชาไทยกับชาใต้
อืม
มีหน้ามันชาชาใช่ไหมเออนะเขามี ให้ บีบดมด้วย เหมือนกาแฟร้านกาแฟที่เราไปร้านนิทานอ่ะ แต่อันนี้มันเป็นชา
ดมกลิ่นใช่ไหม
เออ อันนี้มันเป็นชานะเออ อ่ะ เป็นไงพี่บอส
กำลังอร่อยเลย
<laughs> อร่อยเลยนะ อ่ะคุณเมย์สรุป ค่าใช้จ่ายวันนี้ละกันนะ ที่เราสั่งกันเนี่ยนะคะ ที่เราสั่งกินนะคะ ก็จะมีนะคะ น้ำเต้าหู้ของคุณเมย์ทรงเครื่องเนี่ยแก้วเนี้ย ที่มีเครื่องเยอะๆเลยอ่ะเนี่ยนะ95 บาทนะคะ แล้วก็เป็นแบบเย็นนะ แล้วก็น้ำของพี่บอสชาชงร่วมแต่เป็น Slurpee นะ105 บาทนะแก้วใหญ่เลยนะคะ ส่วนขนมปังนะคะ ขนมปังอย่างเดียวอ่ะ85แต่ว่าสังขยาใบเตยอ่ะ40 บาทนะ แต่ในน้ำอ่ะที่เราซื้อเมื่อกี้อันนี้95ใช่ไหมล่ะ อันนี้105 บาทใช่ไหม มันมีปาต้องโกะให้2ชิ้น
ไม่ปลาตั้งโกะให้อีก
อย่าแก้วละนะนี่นี่นี่แก้วละ2ชิ้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู อ่ะพี่บอออกมาให้ดูหน่อย แก้วหนึ่งมี2ชิ้นเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะปาต้องโกะ2ชิ้นก็40 บาทแล้วเปล่า นี่นะคะ ปาโกะนี้เลยนะคะ ทุกเครื่องดื่มจะมีปาโกะให้หมดเนาะที่เราเห็นนะ
เออ เนี่ยขนาดแก้วแบบ
เออ
สองสามแก้วน้ำธรรมดายังมีปลาตั้งโกะให้เลย
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟอยู่ข้างบน
เขาวางไว้บนถ้วยแก้วเออ
signature เขาคือ มันจะมีที่วางข้างบนแต่ของเราพิเศษใส่ถุงมานะ โอเค ก็อร่อย
อร่อย
ให้มาลองนะคะ
ได้
ใครใกล้ที่ไหนก็ลองหรือว่าขี้เกียจมาก็สั่งที่ไรเดอร์ได้นะคะ
อืมส่งไรเดอร์ก็ได้
โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย